สวัสดีครับ ช่างเมย์ไฮโลครับผมวันนี้มีจานตัวใหม่รุ่นใหม่ เป็นจาน2ระบบ จาน2ระบบครับผม งาน3เม็ด4จุด แล้วก็ลูกไม่ติดแม่เหล็ก ตาวัดดวงเห็นไหมครับ ตาตื้น นะครับระบบแรกผมลองให้ดูก่อนปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับอยากได้ตัวไหนก็เราก็เลื่อนเข้าครับง่ายๆนี่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเอา55เอี่ยว เห็นไหมครับ ฟัน55เอี่ยว ทีนี้ระบบที่2ระบบที่2เราไม่ต้องเลื่อนไม่ต้องสไลด์ครับ เอาอยู่ตรงนี้เลย ล้มปุ๊บสมมติเอา5เอี่ยวเหมือนเดิมปุ๊บ นะครับโอเคล้ม ล้มนะครับระบบที่2นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือระบบที่2มี2ระบบ เอาง่ายๆคือเราอยากได้ตัวไหนระบบแรก เลื่อนเข้าครับปึ๊บปึ๊บนะครับ เอากล้องขึ้นอีก ครับผม นะครับเห็นไหมฟันเอียว ระบบที่2ระบบแรกนะเมื่อกี้เราอยากได้ตัวไหนเอา5เอา2ก็ได้ครับเนี่ยเหมือนผมลองให้ดูเนี่ย5นะครับ2นะครับ นะครับเราอยากได้ตัวไหนเราก็ล้มอยู่ในนี้เลยมีลูกใส ลูกใสแล้วก็ลูกขาวนะครับ เดี๋ยวผมตรวจเหล็กให้ดู นะครับ ตรวจทุกหน้าเลยนะครับหน้า 4นะครับเหล็กก้อนใหญ่ๆเลยนะครับ เนี่ย นะครับ เนี่ยแข็งเลยนะเนี่ย หน้า 4หน้า 4ไม่วิ่งตามนะครับ หน้า 4หน้า 6ปึ๊บ หน้า 3นะครับ หน้าเอียวนะครับ หน้า 4หน้า 6หน้าเอียวแล้วก็หน้า 5เอาขึ้นอีก หน้า 5เห็นไหมครับ แล้วก็หน้า 2นะครับ ไม่ติดทุกหน้านะครับผม ลูกขาวก็มีลูกขาวมีนะครับผมลูกขาวมี เอาตัวนี้ลูกใสเก็บไปก่อนลูกขาวก็เล่นเหมือนกันกับลูกใสเมื่อกี้เลยลูกขาวก็มีครับผม นะครับ เลื่อนเข้าอย่างนี้ครับ ไม่เลื่อนเข้าเราไม่เลื่อนเข้าก็ได้ครับเรานะครับ ล้มในจุดอย่างนี้เลย ครับผม ล้มในจุดแบบนี้เลย55เอียวเห็นไหมครับ ฟัน55เอียว ก็เหมือนกันกับลูกใสครับแต่ลูกขาวก็มีนะ ผมตรวจเหล็กให้ดู เดี๋ยวตรวจเหล็กให้ดูครับผม หน้าเอียว นะครับ หน้าเอียว หน้า5 หน้า5เห็นไหมครับ นะครับเหล็กตัวเดิมนะที่ตรวจ เหล็กตัวเดิมที่ตรวจนี่ครับ นะครับ หน้า6หน้า2ไม่ติดนะครับ เอาหน้า4นะครับ นะครับ หน้า4หน้า3ครับผม ไม่ติดทุกหน้าเลยนะครับเนี่ยครับนี่ ถ้าตัวนี้เห็นไหมครับ ติดเลยแหละตัวนี้เห็นไหม เนี่ยครับแรงๆอย่างนี้เลย เหล็กแรงๆอย่างนี้เลยครับเนี่ยครับแต่ลูกตัวนี้ไม่ติด ลูกใสก็ไม่ติดลองให้ดูแล้วลูกใส ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม เจอกันในคลิปหน้านะครับใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ 0928900185 Facebook แฟนเพจก็เข้าไปดูเลยครับไฮโลช่างเมเพจใหม่ตามนี้เลย ข้างล่างก็เป็น ID Line 0903535304 ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ